สวัสดีค่ะ ดิฉันธมนวันสุดใจค่ะ หรือชื่อเล่นว่ามัตซีค่ะ นะคะในวันนี้ในคลิปนี้นะคะมัตซีก็จะมาชวนพี่น้อง ผู้กำกับลูกเสือ รองผู้กำกับหรือคุณครูที่สอนวิชาลูกเสือในโรงเรียนนะคะ มาร้องเพลง ประกอบท่านะคะก็คือร้องเพลงด้วยแล้วก็มีท่าทางประกอบให้ด้วยนะคะซึ่ง เท่าที่ผ่านมานะคะมัตซีก็มีโอกาสได้ไปช่วยงานกิจการลูกเสือในโรงเรียนต่างๆนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือครูครูส่วนใหญ่ก็คือร้องเพลงลูกเสือไม่ค่อยจะได้จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ เพลงลูกเสือเป็นเพลงง่ายๆนะคะเป็นเพลงง่ายๆแล้วก็ท่าทางประกอบก็ง่ายๆนะคะทีนี้ในการที่เรานำเพลงลูกเสือไปใช้ในการเรียนการสอนวิชาลูกเสือนะคะทำให้ลูกเสือเนตรนารีที่เราสอนจะมีความสนุกสนานนะคะแล้วก็ไม่ไม่เบื่อนะคะไม่เบื่อก็ได้ แสดงท่าทางได้ประกอบเสียงกลองเสียงอะไรไปด้วยเนี่ยทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาชอบวิชาลูกเสือมากขึ้นนะคะซึ่งมัสซีเวลามัสซีสอนวิชาลูกเสือนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะจะชอบนะคะเพราะว่าเราเรามีกิจกรรมหรือเพลงประกอบท่าให้เขาได้ได้มีส่วนร่วมด้วยค่ะ สำหรับเพลงในวันนี้นะคะมัสซีก็จะมานำเสนอเพลงพรวนดินค่ะเพลงพรวนดินนี่คนส่วนใหญ่ก็จะร้องได้นะคะแต่ว่าในการร้องนั้นเราก็จะมีรายละเอียดตรงที่ว่า เราซ้ำวรรคไหนบ้างนะคะอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมัสซีจะร้องให้ฟังก่อนนะคะโดยร้องสดแล้วก็มัสซีก็จะปรบมือไปด้วยนะคะ พรวนดินกันเสียหายหมดจะปลูกข้าวโพดสาลีพรวนดินกันเสียหายหมดจะปลูกข้าวโพดสาลีโอเจ้าดวงดาราจะไม่เมตตา ตัวพี่ ข้าวโพดสาลี ข้าวโพดสาลีปานชะนีจะโรยราปานชะนีจะโรยราพรวนดินกันเสียหายหมดจะปลูกข้าวโพดสาลีพรวนดินกันเสียหายหมดจะปลูกข้าวโพดสาลีโอจะดวงดาราจะไม่เมตตา ตัวพี่ข้าวโพดสาลี ข้าวโพดสาลีปานชะนีจะโรยราปานชะนีจะโรยรา นะคะทีนี้แต่ละวรรคก็จะมีท่าทางประกอบดังนี้นะคะ เริ่มเริ่มเลยนะคะพรวนดินกันเสียหายหมดจะปลูกข้าวโพดสาลี พรวนดินกันเสียหายหมดจะปลูกข้าวโพดสาลีโอจะดวงดาราจะไม่เมตตา ตัวพี่ ข้าวโพดสาลีข้าวโพดสาลีปานชนีจะโรยราปานชนีจะโรยราพรวนดินกันเสียหายหมดจะปลูกข้าวโพดสาลีพรวนดินกันเสียหายหมดจะปลูกข้าวโพดสาลีโอจะดวงดาราจะไม่เมตตา ตัวพี่ข้าวโพดสาลี ข้าวโพดสาลีปานชนีจะโรยราปานชนีจะโรยรา นะคะเดี๋ยวมัสซีจะ มีเสียงดนตรีประกอบด้วยนะคะนั่นก็คือเสียงกลองค่ะ พรวนดินกันเสียหายหมดจะปลูกข้าวโพดสาลีพรวนดินกันเสียหายหมดจะปลูกข้าวโพดสาลีโอจะดวงดาราจะไม่เมตตา ตัวพี่ข้าวโพดสาลีข้าวโพดสาลีปานชนีจะโรยราปานชนีจะโรยราพรวนดินกันเสียหายหมดจะปลูกข้าวโพดสาลีพรวนดินกันเสียหายหมดจะปลูกข้าวโพดสาลีโอจะดวงดาราจะไม่เมตตา ตัวพี่ข้าวโพดสาลีข้าวโพดสาลีปานชนีจะโรยราปานชนีจะโรยราพรวนดินกันเสียหายหมดจะปลูกข้าวโพดสาลีพรวนดินกันเสียหายหมดจะปลูกข้าวโพดสาลีโอจะดวงดาราจะไม่เมตตา ตัวพี่ข้าวโพดสาลีข้าวโพดสาลีปานชนีจะโรยราปานชนีจะโรยรา ก็จบไปนะคะสำหรับเพลงพรวนดินนะคะ พี่น้องผู้กำกับ รองผู้กำกับและคุณครูที่สอนวิชาลูกเสือเนตรนารีนะคะสามารถนำไปใช้ได้ค่ะเป็นท่าพื้นฐานนะคะท่าท่าง่ายๆนะคะท่าง่ายๆซึ่งมัสซีก็ได้ไปฝึกมานะคะฝึกอบรมมาแล้วก็เรียนรู้จากครูบาอาจารย์นะคะที่มีวุฒิ ทางลูกเสือระดับชั้นสูงทั้งหมดเลยนะคะระดับแนวหน้าของประเทศนะคะแล้วก็มัสซีก็ได้นำ ท่า ท่าทางในการ แสดงเพลงนี้นะคะเพลงพรวนดินมานำเสนอนะคะมาตามแบบที่อาจารย์สอนเลยแต่อาจจะไม่สวยงามนักนะคะเพราะเราเพราะเราไม่ใช่ครูด้านรำนะคะ หวังว่าทุกท่านเข้ามาแล้วคงจะนำคลิปที่มัสซีนำเสนอนี้ไปใช้ประกอบการเรียนการสอนได้นะคะแล้วขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากอย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมัสซีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ